มาอยู่ที่บ้านป้านิด มีความสุขมาก อากาศดี เราก็ทำห้องของเราตามสบาย ไม่รกเกินไป ไม่มีระเบียบเกินไป สบายสบาย ปัญหาก็คือว่าประตูห้องลูกบิดเนี่ยมันเป็นแบบที่ล็อกไม่ได้ ไม่มีกุญแจ ไม่มีตัวล็อก ใครอยากเปิดเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ มันเหมือนประตูห้องน้ำที่ล็อกไม่ได้นะ ล็อกไม่ได้ อยู่ข้างในก็ล็อกไม่ได้ เดี๋ยวใครคิดว่าประตูอย่างนี้มันล็อกได้ ล็อกไม่ได้นะครับ แต่บางทีเราอยู่สองคนเราก็มีกิจกรรมที่ไม่อยากให้ใครเปิดประตูพรวดพลาดเข้ามา เราต้องหาวิธีล็อกประตูให้ได้ โดยวิญญาณของทหารช่าง วิญญาณของนักแสวงเครื่องนะครับ นี่คือวิธีล็อกประตูของเรา เราเอาไม้แล้วก็ท่อที่มีอยู่ในบ้านป้านิด มันเป็นราวตากผ้านะ ขโมยราวตากผ้าป้านิดมา แต่ก็หาอย่างอื่นแทนให้เข้าไปละ แล้วก็ยันไว้สุดฝาห้องเลย อ่า ยันมาต่อมาจนถึงประตูนะครับ ให้ดูยาวๆนะ ใครใครจะไปดัดแปลงแบบนี้ก็ได้ แต่มันก็ต้องมีของอะนะ เนี่ยเรามีของพอแล้วก็ดัดแปลง มีดมันเหลาไม้ ให้มันเข้ากับท่อได้ตรงนี้ ตรงนี้ก็ท่อมันมีรอยต่ออยู่ ก็เอามาแขวนเสื้อหักๆมายัดใส่ ให้มันเลื่อนไม่ได้ แล้วก็ปรับความยาวอันนี้ให้พอดี อันนี้มีช่องว่างที่ประตูแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้ ใครจะเปิดเข้ามาก็เปิดได้ตามปกตินะครับ เราก็เปิดเข้าเปิดออกได้ตามปกติ แล้วเราอยู่ข้างในเราจะล็อกห้องเราก็ทำง่ายๆอย่างนี้นะครับ ยกขึ้นมาแล้วเอารองเท้าหรืออะไรก็ได้รองไว้ เมื่อเมื่อตรงไม้ตรงนี้มันขึ้นมายันกับประตู ก็เปิดไม่ได้นะครับ นี่คือวิธีล็อกประตูของเรา อย่างน้อยก็ให้คนรู้ว่าเราไม่อยากให้ใครเข้ามา นี่แหละครับ ทหารช่างครับ แสวงเครื่องไม่ได้เอาไปแสวงเครื่องกับระเบิดการวางระเบิด แต่เอามาใช้กับชีวิตประจำวัน ก็มันไม่ได้ดีเดย์อะไรแต่ว่าใช้งานได้ครับ